ตะโกนอะมันตะโกนแบบชมพูไปเลยเลยแกเห็นไหมทุกคน ทุกคนจะมี blush on ถูกและดีมาแนะนำนะ อันนี้เป็นของ Meilinda นะคะ เป็นรุ่น Skin Blush Duo ค่ะ อันนี้เจลใช้เองจริงๆนะ แล้วเจลก็ลองดู ซึ่งอันที่เจลชอบเนี่ย เดี๋ยวเจลให้ดูนะ มันมีความแตกไปแล้วนิดนึงซึ่งสีอันนี้คือสวยมาก มันเหมือนของ counter brand ยี่ห้อหนึ่งที่เจลเคยใช้ นี่เดี๋ยวเจล swatch ให้ดู นี่ สีมันดีมาก มันเหมือนเป็นสี dupe อันหนึ่งของแบรนด์หนึ่งที่เป็น counter brand นะคะ แต่ด้วยงบก็คือดีมาก ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีแบบออกไฮไลท์นะ จริงๆเนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมด ห้า แบบ ห้า อัน ก็คือมีทั้งหมด สิบ สีนะ สอง สีจะอยู่ใน หนึ่ง ตลับนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ ซึ่งอีกอันหนึ่งที่เจลรู้สึกว่าสวยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ อันนี้จะเป็นสีออกส้ม coral coral หน่อย อย่างเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ห้า นี่ทุกคนดู สีคือจึ้งใจแล้วก็คือสีแน่นมากงงมาก ส่วนถ้าใครอยากได้สีละมุนละมุนขึ้นมาหน่อย เบอร์หนึ่งคือละมุนมากทุกคน คือน้องเขามีความละมุนแบบสายฝอเดี๋ยววันนี้เราเอาอันนี้ดีกว่า แต่ว่าจะใช้สีด้านบนนะ เป็นสีเบอร์หนึ่งทุกคนเจอทาให้ดู เห็นไหมสีมันจะออกแบบ ส้มๆ เนื้อเนื้อหน่อย แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นเบอร์สามเบอร์สามสีนี้จะเป็นสีที่เจลรู้สึกว่าใช้ได้ทุกสีผิวเลย เดี๋ยววันนี้จะลงสองสีนี้ผสมกัน นี่ตึ๊ดๆ แล้วก็ลงที่ผิวไปเลย นี่ทุกคนในกล้องจะไม่ได้เห็นสีมาก แต่ว่าเจลแบบ tap tap เบาๆ เอาสีที่เจลชอบดีกว่าก็คือเบอร์ห้านะ เบอร์ห้าอย่างที่บอกไป อันนี้ อันนี้สีจะออกชัดกว่า โอ้ อันนี้ก็ออกเวอร์เกินทุกคน เห็นไหมเขามีความละเลื่อละเลื่อ มีความแบบ glitter ได้เอ่ย อันนี้จะเป็นสีแบบละมุนละมุนธรรมชาตินะ สีเขาคล้ายแบบของ Hourglass ถ้าใครเคยใช้นะ แต่ว่าอันนี้จะสีแบบ feel แบบ NARS Orgasm เห็นไหม แต่เจว่าชอบสีเบอร์ห้ามากที่สุดแล้ว เพราะว่าสีเขาแบบตะโกนอะมันตะโกนแบบชมพูไปเลยเลยแกเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวทาสองข้างเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เอามาแบบ ไฮไลท์ตรงนี้ได้ หรือว่าจะไฮไลท์ตรงแบบหน้าแก้มก็สวยนะ เนี่ยดูดิทุกคนมีความเป็นแววเวอร์มากเนี่ยถ้าใครชอบก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ